นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพธนังอัติกาเยกายะายายะเทวานังปิยะตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าเวสสวรณโนมะรนังสุขังอระหังสุขโตนะโมพุทธายะ

भार เสวนาเตระปัญเช सदा साम्बोधन पाञ्चरे चिन पाञ्च อิชามินาสังสโมผมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาราภวภวันตุเมมิเตพาหุอาติ พุทธามาโอุนะโมพุทธายะวิราตโยวิราโคดายังวิราอิงสาวิราธาสีวิราธา,า,า,าสาวิราอิทิโยพุทธะสัมณีมามะพุทธะสัสวาโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลอลือ สัมปจิชามินาสังสโมผมมาจะมหาเทวาสเพยาาปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราพาพวันตุเมมหาปุญโยมหาราภวภวันตุเมมิเตพาหุอาิ พุทธามาอุณาโมพุทธายะวิรัทโยวิรา,าโคนายังวิราอิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธัสะมาณีมามะพุทธัสะสวะโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งพาพา,พา,ห,าหาหาลือ,ลอ สัมปจิชามินาสังสโมผมมาจะมหาเทวาสเพยขา,าปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราพาพวันตตเมมหาปุญโยมหาราภวภวันตตเมมิเตพาหุอาติ พุทธามาอุณะโมพุทธายะวิราตโยวิราโคนายังวิราอิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทโยพุทธะสมาดีมามะพุทธะส,สวาหมสมปฏิจามิเพ่งเพ่งภาภา,า,าหาหาลือ,ลอ สัมปจิชามินาสังสโมผมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตุเมมหาบุญโยม,มหาราภวภวันตุเมมิเตพาหุอาิ พุทธามา,อาโอนะโมพุทธายะวิราทาโยวิระโคดายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโาาายาาาามามาพุทธัสสะมาีมมะพุทธัสะสวะโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งภาภาหาหาเลือ สัมปจิชามินาสังสโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราพาพวันตุเมมหาปุญโยมหาราภวภวันตุเมมิเตพาหุอาติ พุทธามาอุนะโมพุทธายะวิลาทโยวิราโคนายังวิราอิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธัสะมณาีมามะพุทธัสะสวาโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งภาภา,าหาหา,หาลอลือ สัมปจิชามินาสังสโมผมมาจะมหาเทวาสเพยาาปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาราภวภวันตุเมมิเตพาหุอาติ พุทธามาอุณะโมพุทธายะวิราตโยวิราโคนายังวิราอิงสาวิราทาศีวิราทาสาวิราอิทโยพุทธะสัมมานีมามะพุทธะสาสวะโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาภา,า,าหาหาลือ,ลอ สัมปจิชามินาสังสโมผมมาจะมหาเทวาสเพยขา,าปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาราภวภวันตุเมมิเตพาหุอาติ พุทธามาอุณะโมพุทธายะาวิทัตโยวิราโคดายังวิราอิงสาวิราธาศีวิราธาสาวิราอิทยโยพุทธัสมาดีมามะพุทธะส,สวาหมสมปฏิจามิเพ่งเพ่งภาภา,าหาหา,หาลอลือ สัมปจิชามินาสังสโมผมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาราภวภวันตุเมมิเตพาหอุอาิ พุทธามาอุณะโมพุทธายะาวิาทาตโยวิราโคนายังวิราอิงสาวิราธาสีวิราธาสาวิราอิิโยพุทธะสัมมาดีมามะพุทธะสัสวะโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งพาพา,พา,ห,าหาหาลือลือ สัมปจิชามินาสังสโมผมมาจะมหาเทวาสเพยาคาปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาราภวภวันตุเมมิเตพาหุอาติ พุทธามาอุนะโมพุทธายะวิราทะโยวิราคโคนายังวิราอิงสาวิราทาสีวิร,าท,าาวราทาสาวิราอิทิโยพุทธัสะามณาีมามะพุทธัสะสวะโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งภาภาหาหาลอลือ ติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ ติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสออิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ